คุณผู้ชมไปที่เรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะเพราะว่ามีที่โรงพักที่หนึ่งนะคะที่พื้นที่สารภีเชียงใหม่เนี่ยค่ะมีคนผูกคอตายก็คือผู้ต้องขังเนี่ยเขาผูกคอตายเนี่ยหลายรายคือมีคนตายในห้องขังเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
นะอย่างน้อย3รายแล้วนะคะจนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเริ่มเสียขวัญกันแล้วก็เริ่มมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าเอ๊ะมันเป็นวิญญาณเฮี้ยนมันมีตัวตายตัวแทนถ้าคนตายในนี้คนต่อไปมาก็ต้องตายคือก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่แน่นอนว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็สร้างความไม่สบายใจล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านผู้กำกับก็ได้มีการนิมนต์พระเลยค่ะคุณผู้ชมมาทำพิธีเริ่มจากเป็นการเชิญดวงวิญญาณที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะกลับเข้าสู่ร่างให้ครอบครัวเอาไปทำพิธีตามศาสนาอันนี้ตามความเชื่อรวมไปถึงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายด้วยนะคะที่คิดว่าน่าจะ
อืม อืม ครับ
เป็นเหตุหรือไม่อย่างไรที่ทำให้ผู้ต้องขังมาอยู่ทีไรเนี่ยก็คอยจะคิดฆ่าตัวตายแบบนี้ที่
สวดกันในห้องขังแบบนี้เลย
ใช่เนี่ยค่ะที่สำคัญเนี่ยเข้าไปในห้องขังแล้วเนี่ยหลวงพ่อหลวงตาก็มากันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายใช่ไหม
อืม ครับ
สร้างขวัญกำลังใจให้กับตำรวจด้วย
ต้องอยู่เวรไง
พอเจอแบบนี้ตำรวจเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะคะเอาคุณผู้ชมไปดูที่สารภีกันหน่อยค่ะผู้ต้องขังเนี่ยเสียชีวิตในห้องขังต้องใช้คำว่าอีกแล้วนะคะที่สภ.สารภีเมืองเชียงใหม่ต่อเนื่องหลายรายแล้วล่าสุดเนี่ย30
ค่ำคืน
กรกฎาคมสดๆร้อนๆชายวัย53 ปีค่ะเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์นะใช้การบุกรุกนะทำให้เสียทรัพย์นะคะลักทรัพย์ในเคหสถานเขาเอาเชือกค่ะเป็นเชือกรองเท้าสีดำผูกติดกับกรงเหล็กห้องขังนะคะ จนตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็ผูกคอนะคะเสียชีวิตในท่านั่งพับเพียบซึ่งเป็นศพที่3แล้วที่เสียชีวิตแบบนี้ก็เป็นที่มาของเสียงล่ำลือกันละค่ะว่าห้องขังวิญญาณเฮี้ยนนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนำโดยท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสารภีพันตำรวจเอกจิรภาสศักดิ์สูงท่านก็นิมนต์พระเลยนะคะแล้วก็มีการเชิญสมาชิกในครอบครัวของผู้ตายค่ะมาร่วมพิธีกันมีการนำเครื่องเซ่นไหว้อาหารคาวหวานประกอบพิธีเรียกว่าสูตรถอนวิญญาณคนตายเพื่อให้ศพของนายอินทร์เนี่ยกลับบ้านทำกันในห้องขังเลยนะคะแล้วก็มีการทำพิธีประพรมน้ำมนต์ด้วยเพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เนี่ยค่ะที่ภาคเหนือเขาก็จะมีความเชื่อนะคะแล้วก็ทำพิธีใส่กระทงแบบเนี้ยเรียกว่าสตวงไหมคะใส่พวกของกินใส่พวกเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆเนี่ยนะคะมาไหว้ผีไม่มีญาติด้วย
อืม ครับ
ถือว่าเป็นการล้างอาถรรพ์ทั้งหญิงแล้วก็ชายเลยนะคะสำหรับห้องขังที่มีเนี่ยคือทำทีเดียวทำหมดเลยไม่ได้ทำเฉพาะห้องที่มีคนผูกคอตายเท่านั้นผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะว่าพิธีล้างอาถรรพ์เนี้ยเป็นความเชื่อของชาวล้านนาซึ่งเป็นการเชิญวิญญาณคนตายออกจากห้องขังกลับไปยังที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไม่ให้เขาค้างอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ
อืม
ตำรวจที่อยู่เวรอย่างที่เราคุยกันจิตใจอาจจะหวั่นไหวแล้วแหละเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็เลยมีการสร้างขวัญกำลังใจกันด้วยว่าอ่ะพระมาไล่ผีแล้วนะเอาว่าง่ายๆแบบนี้โดยห้องขังของสภ.สารภีเนี่ยถูกขนานนามว่าห้องขังเฮี้ยนเลยนะคะเพราะว่ามีคนผูกคอตายมาแล้วอย่างวันที่30กรกฎาคมก็คือรายล่าสุดแล้วก็มี12กุมภาพันธ์ปี51ค่ะผู้ต้องขังชาย2คนผูกคอตายเช่นกันก็เลยเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากก็ลือกันต่อไปชาวบ้านก็เลยนะคะไม่ค่อยสบายใจด้วยตำรวจก็ไม่สบายใจสุดท้ายก็นำมาสู่การนิมนต์พระมาทำพิธีนะคะย้ำอีกทีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ อืม ครับ